ตุ๊กตานางกวักที่ยังไม่แกะออกจากซีลพลาสติกเลยนะคะ แบบที่เห็นในร้านสังฆภัณฑ์ไปจนถึงนางกวักที่ขยายอาณาเขตความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ จากหิ้งร้านค้ามาสู่โลก ติ๊กต็อก เลยนะคะ ทั้งช่องสายหมอดูที่นำภาพนางกวักมาเรียก engagement ให้พิมพ์สาธุ เก้าเก้า ค่ะ การใช้นางกวักจูงใจนักลงทุนด้านตัวเลขของเว็บไซต์เสี่ยงโชค และปรากฏการณ์นางกวักกระตุ้นการท่องเที่ยวในวัดนะคะ ในจังหวัดเชียงราย ที่สร้างเทวรูปนางกวักไว้ขอโชคขอลาภกันการทดลองสำรวจที่ทางของนางกวักนะคะที่เปลี่ยนแปลงไปในยุคที่สื่อออนไลน์ มีอิทธิพลต่อความศรัทธาของมนุษย์ค่ะทำให้ศิลปินเองคุณศิรวิทย์จตุรพัฒรานนท์นะคะ สร้างสรรค์เป็นภาพเทคนิคสีอะคริลิกขึ้นมา ยืดขยายรูปนางกวักให้มีฟอร์มที่อาจจะดูแปลกตาไปค่ะ แล้วก็จัดวางซ้อนอยู่บนพื้นหลังของภาพ ที่นำผ้ายันรูปนางกวักมาเรียงต่อกันนะคะแต่ว่าวัตถุมงคลอย่างผ้ายันนางกวักกลับไม่ได้เป็นผ้ายันเขียนมือตามแบบของโบราณค่ะ แต่สั่งซื้อจากโรงงานผลิตผ้ายันป้อนร้านค้าสายมู ตัวแทนโลกทุนนิยม ที่นำศรัทธามาผูกกับการค้าขายนะคะ นี่เป็นส่วนหนึ่งจากนิทรรศการค่ะ Endless Prayer เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนะคะ ที่ศิลปินปันศิรวิทย์ตั้งใจนำคาถาเงินล้านค่ะ บทสวดบูชาขอโชคลาภด้านการเงิน มาตั้งชื่อเป็นนิทรรศการเลยนะคะ เพื่อกระเทาะที่มาที่ไปของการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้รวยค่ะ ความหวังตอบโจทย์ของผู้คนในยุคที่เงินนั้น คือหนทางแก้ปัญหาทุกอย่างนะคะ และกลับการนายทุนเองก็นำความเชื่อตรงนี้ล่ะค่ะ ความเชื่อความศรัทธามาขับเคลื่อนเม็ดเงินอีกทีหนึ่งแสดงผ่านผลงานชิ้นที่กวนโอ้ยที่สุดในนิทรรศการนะคะ ก็คือมีมภาพบนอินเทอร์เน็ตที่วางอยู่บนหิ้งค่ะ แทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รับฟังคำขอพรจากมนุษย์ที่อยากรวยคนแล้วคนเล่านะคะ จนใบหน้าอิดโรยเพราะให้พรจนเหนื่อย เทพก็ไม่ไหวเหมือนกันละค่ะ
สำหรับนิทรรศการเนี่ยสำหรับมุมมองผมนะผมไม่จัดเลย ผมมองว่ามันสนุกด้วยซ้ำอืมเพราะว่า อย่างที่ผมบอกคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตามอ่ะมันจะยังศักดิ์สิทธิ์อยู่ก็ต่อเมื่อมันตอบสนองฟังก์ชันทางสังคม ถ้ามันไม่ตอบสนองแล้วความศักดิ์สิทธิ์ความนิยมนั้นก็จะเสื่อมลงไป อืมฉะนั้น ผมว่าการที่เราจะมูหรือการที่เราจะขอจากบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องผิดเลยสิ่งที่เราต้องตั้งคำถามคือ อะไรทำให้เราต้องขออย่างไม่หยุดหย่อนอย่างเงี้ยตลอดไปอ่ะเหมือนการที่ผมตั้งชื่อนิทรรศการว่า Endless Prayer มันคือการภาวนาอะไรที่สิ้นสุดอ่ะต้องต้องต้องตั้งคำถามต่อว่าอะไรทำให้เราถึงต้องทำให้เราต้องมาหาที่พึ่งทางใจที่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วภาวนาต่อสิ่งนี้แบบไม่มีที่สิ้นสุดเลย
ด้วยวัย ยี่สิบสาม ปีนะคะ นับตามเจเนอเรชันก็เลยนิยามตัวเองว่าเป็นคน Gen Z ค่ะ หากภูมิหลังวัยเด็กของปันศิรวิทย์โตมากับครอบครัวที่ใกล้ชิดศาสนาพุทธนะคะ เคร่งครัดกับการปฏิบัติค่ะ ไปทำวัดสวดมนต์ทุกวัน แล้วก็เข้าวัดทุกวันพระ ขณะที่ตอนเด็กๆเนี่ยเคยบวชเณรด้วยนะคะ โตมาก็สอบนักธรรมชั้นตรีโทและเอก ก็เลยไม่แปลกใจเลยที่มีความลุ่มลึกต่อปรากฏการณ์ความเชื่อในสังคมไทยนำมาสู่เส้นทางการเลือกเรียนวิชาเอกด้านศิลปะไทยค่ะแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานชวนขบคิดต่อคำว่าศรัทธาอย่างคมคายนะคะ ศิลปินรุ่นใหม่ยังเลือกใช้เทคนิคการสร้างงานศิลปะไทยประเพณี อย่างเรื่องการใช้เทคนิคสีฝุ่นทองคำเปลว บนพื้นดินสอพอง แบบเดียวกับงานช่างจิตรกรรมฝาผนังตามวัดเก่าแก่เลยค่ะ รวมถึงการใช้ยางมะเดื่อ แล้วก็เทคนิคลงรักปิดทองด้วย ในผลงานเซตหน้ากากพระลักษณ์หน้าทอง ของมงคลเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ ก็ใช้กระบวนการผลิตผลงานขับเน้นความหมายให้หนักแน่นยิ่งขึ้นในนิทรรศการเดี่ยวครั้งแรกของตัวเองค่ะ
การทำงานศิลปะร่วมสมัยเนาะผมมองว่า material ทุกอย่างมันมี meaning ของมัน มันไม่ได้มาแค่รูปแบบของมัน แต่มันพาประวัติศาสตร์ พานัยยะ พา อะไรต่างๆ มากับมันด้วย ฉะนั้นผมเลยมองว่า process ทุกอย่างอะสำคัญก็คือเข้าคณะจิตรกรรมมหาวิทยาลัยศิลปากร แล้วก็เข้าเอกศิลปะไทย ด้วยความที่เป็นเอกศิลปะไทยเนี่ยมันก็เลยเป็นการทำงาน คือเขาให้อิสระที่จะทำงานร่วมสมัยทำงานอะไรก็ได้ แต่ว่าต้อง based on cultural research การศึกษาทางวัฒนธรรมภูมิปัญญาอะไรเงี้ยแล้วก็เอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการทำงาน
หนึ่งกิมมิคของงานครั้งนี้ทุกคนที่เข้าชมจะได้รับของที่ระลึกติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะคะ ก็คือวัตถุมงคลนางกวักชิ้นจิ๋วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ค่ะ จากการลงไปสำรวจพื้นที่ทำให้ศิลปินพบว่านางกวักเนี่ยไม่ได้บูมแค่ในไทยหรือว่าส่งออกไปที่จีนเท่านั้นนะคะ แต่ตลาดใหญ่อีกแห่งของวัตถุมงคลไทยอยู่ที่เวียดนามค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็นภาพใหญ่ที่ทำให้เห็นอิทธิพลเศรษฐกิจมูเตลู และการนำความเชื่อมาเป็นเครื่องมือขับเคลื่อนเม็ดเงินนะคะนิทรรศการนี้ค่ะ Endless Prayer เพ็งเพ็งพาพาหาหารือรือนะคะ จัดแสดงถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนค่ะ ที่ Palace Art Space ทองหล่อไปดูกันได้นะคะ